เอาที่ขาดในรายชื่อเนี่ยมีหมีมีนมหมี มีนนท์มีมิกใช่ไหม อ่ะแล้วก็มาวินถูกไหม สี่ละ อ่ะ
ไอ้ไบร์ท
ไอ้ไบร์ทห้าเอาคนที่ขาดดิ ห้าคน แล้วก็ลาอีก3 4พอดีอะพี่
ใน MKK ไม่มีใครเหมาะสม มึงก็ด้วยไอคิว
วันนี้ประชุมแก๊งนะ เดี๋ยวขอคนแบบครบๆแบบไม่ขาดใครเลยเดี๋ยวประชุมหน่อย
มึงรู้ได้ไงวะ
วันนี้มีคนลากี่คนนะน้อง
อ๋อ
เฮ้ยวันนี้มีคนลากี่คนนะน้องชาย
คิวพี่เช้าถามลากี่คน
มีโนนไลเซนนิโคลา
ลูซิเฟอร์ไปไหน
ขึ้นสแตนพี่ งานโรงเรียนวันนี้ อีกทีวันที่18
ไลเส้นมา17
ขึ้นสแตนพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ลายเส้นมา17คือลายาวใช่ไหม
ไลเส้นมันไปต่างจังหวัดไม่ใช่พี่
ไปแข่งบอลพี่
เออนั่นแหละ ลาไว้มันลาไว้แล้วหลังจากเขาทำมันลาไว้แต่มันมาทัน story
ตอนแรกน้องมันจะออกให้แต่พอหาคนไม่พอพี่มันออกเยอะเกินตอนนั้น เบรกมันไว้ก่อน
ไปก็มาทันนี่ทัน story เหมือนกัน
อีก2คนตอนนี้เอาผู้หญิงเข้าใช่ไหมพี่
ผู้ชายก็ได้ผู้ชายก็ได้
ไอเส้นกลับมาก็ต้องออกให้คนอื่นเล่นอยู่ดีมันโดนบำเพ็ญ5,000
งั้นก็ต้องโหงั้นก็ต้อง
ทันอ่ะ
ไม่
ทันถ้ามันขยันนะทันแป๊บเดียว
78พี่ทันเชื่อผม
ไม่มึงก็ต้องเผื่อไม่ทันด้วย งั้นก็เท่ากับว่าต้องหา3คนใช่ไหมตอนนี้ ลายเส้นอาวุธอะไรอ่ะ
ฉลามไม้
ช่วงเวลาที่แบบช่วงเวลาแบบเนี้ยกูโคตรชอบเลยว่ะ จริงๆจะได้รู้ว่าแบบเชื่อว่าน้องคนไหนแม่ง
รักกูจริง
แบบ อยากอยู่อะไรอย่างงี้จะได้รู้
พี่จะผม พี่เดี๋ยวคุยด้วยมีคนอยากเข้าคนหนึ่งอ่ะ
ใครวะน้อง
เป็นแฟนตีโปพี่มีไม้บวก4รถประมูลหลายคันอยู่พี่แล้วก็มีพวกปืนมีอะไรด้วย ของพร้อมเล่นเลยพี่
คาร่า
นายก็วันไหนก็ พี่เอาปะล่ะชุบดีละ
ชุบเก่งเหรอ
พอหมอเก่าเอางี้หมอเก่า
รวยพี่ หมอเก่าด้วย
รวยได้ลิฟ
ทรัพยากรอ่ะพี่ผมบอกเลย
เอามา
โอเคครับพี่
มาแล้ว
เอาไว้ค่อยจ่ายแบ็คลิสต์ด้วยไง
ได้เอามาดิ
ได้ครับพี่โอเค
จะไม่ตีกันเรื่องผู้หญิงเนาะ
เล่นไหม
ไม่ตีพี่ไม่ตี
ไม่มีครับไม่มี
ไอพี่โฟคาร่ามันจ่ายแบ็คลิสต์ไหวอยู่ใช่ไหมพี่แบบว่าผมเอาเงินแกงให้มันคอยจ่ายได้อยู่ใช่ไหมพี่โฟเวลาเล่น
พ่อค้าขายหมูพ่อค้าขายหมู
พี่โฟ
ครับ
เอ้ยจะทำเพื่ออะไรอ่ะผู้เลิกเล่นผู้
กูพ่อมึงดิ
ไม่ airdrop 5 ทุ่มเนี่ยพี่ขอได้ไหมพี่อยากชนะเนี่ยพี่อยากให้พวกมึงตามๆกันมาอยากปลุกไฟอ่ะพี่อยากเล่น airdrop 5 ทุ่มให้ชนะเนี่ยตอนเนี้ย
ไหวใช่ไหมเนี่ย
อยากลองสักครั้งหนึ่งอ่ะอยากรู้ว่าพวกเราทำได้ไหมอย่างเงี้ยถ้าเราตั้งใจจริงๆสู้แบบถวายหัวกันอ่ะลองดูได้ไหม airdrop 5 ทุ่มลูกเนี่ยพี่แบบอยากลองให้พวกเราแบบสู้แบบถวายหัว แบบสู้จริงๆอ่ะ คือมันแพ้ในมันเฮดมันแพ้เวทแพ้อะไรมันแพ้จนเบื่อแล้วอะแบบอยากลองแบบ อยากสู้แบบสู้แบบสู้สุดสุดแบบสุดๆเลยอ่ะ5 ทุ่มเนี้ย อยากรู้สาเหตุว่าทำไมถึงออกแก๊งหาเงินเรียน หาเงินแล้วก็ไปเรียน แล้วก็ติดธุระ หาเงินก็คือไปทำงาน ไปทำงานหาเงินอะไรก็ได้ที่มันเป็นเงินเข้ากระเป๋าส่วนเรียนก็คือมีภาระหน้าที่ที่ต้องเรียน เออนั่นแหละสองอย่าง เวลาไม่มีก็คือมันก็เล่นไม่ได้ไง
กดไปที่ขวา
กูโคตรชอบเลยเฮียโมเมนตัมแบบเนี้ยกูชอบมาก
ไปพี่ลำไป
รอแป๊บนึงให้พี่โอมเอาผู้ดูแลให้ก่อน พี่นายเห็นกลุ่มยังพี่นายพี่เวทอ่ะเอาไว้ส่งรูป AirDrop เช็คชื่อนะพี่เข้าดิสด้วย
ครับ
ส่งดิสให้ละไอเข้าเลยพี่เดี๋ยวผม add ยศให้
ไอ้เหี้ยฟูดมี
อ่ะโอเค ครบยังวะทำไมมันเหมือนไม่ครบเลยวะ
พี่ให้ไม่ได้วะไปนึงพี่หักไปนึงกำลังทำอยู่
ขาดใครอ่ะ
ไอ้เหี้ยทำไมมันมีแค่นี้อ่ะน้อง
พี่เข้าวอหน่อยดิใครไม่ได้เข้าวอร์มเข้าวอดิ วอซาวอะ วอซาวคนลาวยี่เขมรกินฟรีฝรั่ง 70อ่ะเข้าดิ
ตัดผ้าไหมพี่
ไอ้ปิ้ง ปิ้ง
เข้าวอหน่อยเข้าวอหน่อยจะนับคน
เข้าแล้วนะคิวเข้าแล้ว เข้าแล้วคิว
ปรับยศให้ยังพี่
จ้าขอใส่หมูหน่อย
ยศในกลุ่มอ่ะ
ไม่ให้ใส่เว้ยกูเพิ่งใส่กูเพิ่งซื้อมา
เนาะ เมื่อวานขอใส่ไม่
ตั้งละตั้งละ แล้วมึงก็สรรหายาออกนะนรก
เพิ่งซื้อมาตอบตอนไหนเพราะว่าไม่ได้เล่นเลย
ตั้งกูด้วยดิเมื่อวาน airdrop มา2 ทุ่มครึ่ง
ที่กู
อ่ะโอเคดูดิว่าขาดใครอ่ะ
ไม่ใส่นะคะใส่เลย ซื้อมา10 กว่าล้าน ดีกว่า จับกูมาจับกูมาไอ้ MKK จับกูมา เร็ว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 จับกูมาอย่าให้บอกยากบอกเย็นมา
พันหนึ่งพันหนึ่ง
ขาดสองเอ้ยขาดสองเอ้ยขาดสองขาดสอง ขาดสองขาดสอง ขาดสองขาดสองขาดสอง แล้วไปอยู่กลุ่มก็ได้ไอโนไป5 10 15 20 22คนพี่ตรงนี้
กี่คนนะ
23รวมข้างบน23เจฟ24ต้มมากลุ่มนี้ตุ้ม กลุ่มกูเนี่ย23พี่ รวมไปเจฟ24หายไปประมาณ7 8 9คนพี่90ไอ้10คนอ่ะ
เออ
ลาได้รวมลายังไม่ได้รวมลานะอันที่หายไป10อ่ะ
รวมลาดิรวมลาดิอ่ะตอนนี้มี24
ตอนนี้สล็อตว่างเท่าไหร่พี่สล็อตว่าง3ใช่ไหม
ว่างแค่หนึ่งตอนนี้ว่างแค่หนึ่ง
ว่างหนึ่งก็34เรามี24เลยไปเจฟก็ขาด10คน แล้วก็ไอ้ไปลบเหลือ9เส้นเหลือ8รูเหลือ7อีก7คนอ่ะใครอ่ะ7คนใคร
พี่มาวิน
มาวิน6
เอ้ยเดี๋ยวตามให้เดี๋ยวตามให้ไอ้กูไม่ได้บอกมันกูลืม
มาวิน6แล้วใครอีก ไอ้บันนี่อ่ะบันนี่มายัง
อยู่นี่จ้านี่ไงนี่ไง
ปีเตอร์
บายบายบาย
ไอ้ไบ
มาวินมาเลเบลน้อง
เหลือใครวะ6คนอ่ะ
บายพี่ไง
อันนี้ใครดิ
กูดูรายชื่อแป๊บ ไอ้เหี้ยไหนมันหาย เออโบนไปไหน
พี่โบ๊ทไปไหนอ่ะ
โบนเหลือ5คน
โบทลาโบทลาเป็นทำแอร์ทำแอร์ โบทลามีงานล้างแอร์
ไป
เข้าใจได้เข้าใจได้เป็นงาน เช็คทีละคนแล้วกัน
ก็ติดงานกันหมดอ่ะติดงานติดนู่นติดนี่ติดนั่น
นิโคลัส
ไม่มา
ไอเวนบอกว่ากูมากูเหมือนนะ
เฟรม
โคราชลาเลย
เฟรม
ไอเฟรม
เฟรมอยู่ข้างหน้าพี่นะ
อยู่นี่พี่อยู่นี่พี่ได้ยินผมไหม
นมหมี
ได้ได้
นมหมี
น้องมียังไม่ฟื้นพี่นอนอยู่มั้งมามีมาเลเบลดิ
อยู่นี่อยู่นี่
มาเลเบลดิ
ไข่ต้ม
มา
นาโนออกไปแล้วนี่หว่า
เลเบลเขารออยู่แก๊งแล้วมึงออกตำรวจได้แล้ว
ปีเตอร์
มาวิน
โบ๊ท
ถ้ามึงไม่ออกตำรวจมึงไปออกแก๊ง
เจฟ
โดนเจฟอยู่ไหน
เจฟ อ๋อเจฟมา คิว
เจฟอยู่นะคุกนะพี่
บันนี่
อยู่นี่ครับ
ไบร์ท ไป ไอ้ไบร์ทไอ้ไบร์ทอยู่ไหนไอ้ไบร์ทอะ
ไบไม่อยู่
ไอ้ไบร์ทไปไหนอะ
ไม่รู้หลับตอบไม่รู้ทักไปไม่ตอบ
มึงมาเลเวลดิมาวิน
ไอ้ปื้ม
อยู่พี่อยู่
ไอ้ลีด
ไม่อยู่
นนท์
ลาน
นลา
หมีดำออกแล้วนี่หว่าลูกอม
อยู่
รวม
ออกแล้ว
เด็กอะไรแกงให้ก่อนเดี๋ยวนึง
มิก มิกมิกมิก
ยี่มิกไปไหนวะ
ไม่อยู่พี่ไม่อยู่ ไม่อยู่
มิกไม่อยู่
ไอ้เบนน่ะเบน
อยู่พี่โยโย
มาวิน
ตำรวจ
แต้ม
เมา
มาวินกำลังขับรถมา
โอซิลิสอะโออะไรเนี่ยโอซากะโอซาเกะอะไรเนี่ย
ออสโล
เออ
สกะ
มาไหม
มาได้ยินเปล่า
จ้าบอส
มา
ไอเลียว
อยู่พี่อยู่
อากิ อากิระ
อากิระ
อยู่ครับอยู่
เอเตอร์ออกแล้วนี่หว่า
อยู่นี่ครับอยู่นี่
เอายังไม่ออกเหรอ มาร์ค ออกมาแล้วไอลู ครบแล้วพี่น่าจะมีขาดมีลีด นนท์
พี่ยังเช็คชื่อเก่าอยู่เลยนะพี่จ๋า
พูดได้ไงสัตว์ เอาที่ขาดในรายชื่อเนี่ยมีหมีมีนมหมี มีนนท์มีมิกใช่ไหม อ่ะแล้วก็มาวินถูกไหม สี่ละ อ่ะ
ไอ้ไบร์ท
ไอ้ไบร์ทห้าเอาคนที่ขาดดิ ห้าคน แล้วก็ลาอีก3 4ก็ดีอะพี่ คนที่ขาดไอ้ลิศเราลองตามมันไม่รู้ไปไหน
28อ่ะจะไม่ไหวนะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไปไม่ถึงไหนกันเลยอ่ะ น่าจะโดนบัฟยับยับอ่ะเฮียลุงมาบัฟกูชัวร์
จริงจริงจริง ผมว่างั้น ของแน่นด้วยพี่
อ่ะโอเคทุกคนงั้นเดี๋ยววันนี้กูจะบอกว่า ใครที่เล่นไม้ให้ยกมือมีไม้อย่างเดียวไม่มีปากหลาม ให้ยกมือก็คือจะให้ list รายชื่อแล้วก็เดี๋ยวไล่ทำปากหลามกัน
เฮ้ยลูกมันกลับมายังวะ
ยังสิ้นต้นเดือนสิ้นเดือนต้องดูก่อน
มันไม่ว่างเลย
ไอคนที่ไม่มีปากหลามไปหาใครก็ได้จดชื่อไว้ไปมีกี่คนไป list รายชื่อไว้หน่อยไป
มาหานี่
ส่วนที่อยู่ตรงเนี้ย ไม้เล่นแค่พวกนั้นพอแล้วนั้นเล่นปากหลาม ให้ดอกที่แล้วก็ยังเล่นไม้กันอยู่เลยอ่ะพี่บอกให้เอาไม้ไปเก็บตู้มันไม่เก็บอ่ะ มันดื้อมันอะไรกันจังวะพี่ก็ไม่รู้จะด่ายังไงวะ ก็คือคนขาดเกือบ10 คนวันนี้ถูกไหม ไอจา
เย่ ครับพี่
แล้ว5 ทุ่มเราจะชนะยังไงคนเรามีแค่เนี้ย
ไหวพี่คุณภาพอยู่ที่คนพี่ไหวถ้าพี่เอาแผนพี่อะนะ แต่ไฟท์ สองทุ่มครึ่งผมดูแล้วเพื่อนโดนยิงเยอะล้มเยอะจัด อันที่ว่ามีดอะพี่ มีดเยอะๆเล่นไฟท์เดียวอะไหว ยัดแป๊บเดียว ลองดูพี่ คนเราก็เกือบ30นี่ตรงนี้ใช่ปะ
ไม่แล้วตอนนี้ที่ยืนอยู่ตรงนี้มีทั้งหมดกี่คนแล้วอะ
25ไม่มีใครมาเติมอะมีประมาณ24 25คนพี่ หายไป10คนอะ มีไอลีส ไอนนท์ลาไอลีส2ไป3ลู4ไบ5มาวิน6มิก7
นี่มาวินมา
เอามาแล้วเหรอโอเคก็เหลือ6
airdrop
เออไม่เมื่อกี้เขาเช็คชื่อมึงไม่อยู่ไงกูเลยบอกไม่อยู่ตรงนี้
อ่ะเรียบร้อยแล้ว ขาดฉลาม
ก็คือคนที่ลาไปนานๆมีลายเส้นแล้วก็มีใครบ้างนะที่ว่าลาหลายๆวัน
ไปพี่ไป
ไปไม่อยู่ในสล็อตไอ้ไปมันออกสล็อตให้ไปไม่อยู่ในสล็อตพี่จ้า
โอเค มันก็มีแค่ไอ้ รูเอ้ยไอ้ไลเซนพี่ไอ้ไลเซนคนเดียวไลเซนมันน้องมันไป แข่ง
บอลพี่
คนเดียวนอกนั้นหายหมีหลับ ไอ้ลิสน่าจะหลับเหมือนกันผมไม่ดูทรงละ
ต้องหาคนมาแทนก่อนเปล่าหยุดตั้งถึงวันที่17มันก็เป็นอาทิตย์เลยนะ
ใช่ก็ต้องให้เขาปลด whitelist ก่อน
พื้นอีกนะ
ก็เดี๋ยวหาคนแทนตอนนี้ที่ผม
ถ้าเล่นแค่นี้จะไหวเหรอ
ที่ผม list คือสล็อต34ขาดปากหลาม7คนพี่ตอนเนี้ย
คิวมึงส่งเอารายชื่อให้พี่หน่อยดิ
ล่าสุดใช่ไหม
ล่าสุดไหน
มันก็อยู่รายชื่อเลย
ในกลุ่มในนิตยสาร SD เหรอ
ไม่ผมชีตผมดิชีตเป็นแก๊งเลย
มันไม่มีหัวข้อให้อ่ะอ๋อปักหมดไว้เหรอ ไม่ใช่ ไม่มีอ่ะ
อ่ะดูดิ
อ๋อเห็นละ
เอออันแรกเลยชื่อ
มันขาดมีรู1นิโค2ใช่ไหมนมหมี3
อันนี้เดี๋ยวผมเช็คเองพี่จาง่ายกว่าใหม่ละ
เดี๋ยวมึงเช็คดิ
ไอลูลานิโคลาใช่ไหมไอเฟรมมาไอโนหมีขาด
ไอ้ฟูดมา
ไอ้ฟูดไอ้ต้มมากีฬามาไหมไอ้บันนี่ไอ้โบ๊ทลา
ไอ้โบ๊ทลา
เจฟคิว
เจฟมา
กาปีเตอร์ไบร์ทมาไบร์ท
ไอ้ไบร์ทไม่มา
เลียว
เลียวมา
เพิ่มดีลีทขาด
ไอ้ดีลีทขาด
เจ้าบอสมาลูกอมมาออสมามิกขาด เบนมาไลเส้นมาไลเส้นลามาวินมาแต้มมาออกมาทาพอยมาไนนี่มาสเวตมาซีโฟมาสโนปิ้งมา
ขาด1 2 3 4 5 6 7 8 9
9รวมซอสว่างเป็น10พอดีเลย
9คนพี่
รวมซอสว่างเป็น10
ก็ตอนนี้มี25คน24คนถูกละเพราะสล็อตว่างด้วย
โอเคงั้นพี่อยากให้ทุกคนช่วยกันน่ะช่วงนี้พี่ หมดเรี่ยวหมดแรงมากเลยเอาเป็นว่า ก่อน2 ทุ่มเนี่ยเดี๋ยวทุกคนรวมหน้าบ้านแล้วก็ก่อน airdrop ทุกครั้งอ่ะรวมหน้าบ้านเหมือนตอนเล่นอยู่ที่ fam อ่ะจำได้ปะ ทุกๆครั้งก็แบบเวลาจะเล่น airdrop ใช่ไหม
ได้พี่
เออมารวมหน้าบ้านพอเล่นเสร็จมันจะได้คุยกันได้ไงเข้าใจปะ จบมาปุ๊บมันจะยืนคุยกันก่อนที่จะแยกย้ายไปทำอย่างอื่นคือมันก่อนจะเล่นมันก็จะยืนคุยกันก่อน แค่ลูก2 ทุ่ม5 ทุ่มอ่ะมันจะได้รู้ด้วยว่าเราครบไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะอยู่ที่แฟมตอนนั้นจำได้ปะทุกคนอ่ะเวลาจะเล่น airdrop อ่ะมันจะขับรถกลับบ้านมาปุ๊บเก็บรถเสร็จปุ๊บมันก็ไปยืนรอเพื่อนรออะไรมันก็จะมีการคุยกันทุกวัน มันจะได้ไม่เหงา
ขาด แล้วก็ตอนนี้ขาดปากฉลาม7คนมีอากิระบันนี่ ปีเตอร์ลูกอมอ๋องเบน ซาเวดครับ ซาเวดพี่ครบ7คน เอาไงพี่
ก็ให้เล่นไม้ไปก่อนแหละไม้มันไม่มีก็ให้เล่นไม้ไปก่อนที่เหลือก็เล่นปากหลามก็คือไม้เล่นเฉพาะพวกที่มันมีแค่ไม้อะเล่นคือปากหลามเขียวมึงต้อง มันต้องเล่นจับคู่กันอะแต่ถึงบอกอะตอนเนี้ยต่อให้มึงจะวางแผนยังไงมันก็ไม่ชนะหรอกเพราะว่ามันมีแค่25ไงถ้าเขามา30เขามากกว่า5คนก็ไม่ไหวแล้วใช่ไหมล่ะ มึงต้องเก็บกันคนละ2นะมึงเก็บไม่ได้อยู่แล้วอะตอนเนี้ยแล้วทำยังไงอะคะเนี้ยลากันเยอะอย่างเงี้ย คือหมดแรงอะเฮียอยากจะสู้กับเขาแต่ ด้านหลังแบบมามั่งไม่มามั่งกูไม่รู้สู้ยังไงเฮียลดเงินก็แล้วอะไรก็แล้วก็ให้กูทำยังไงดีอะตอนเนี้ยกูถามพวกมึงเนี่ยกูไม่รู้จะทำยังไงแล้วไอ้เฮีย
ก็ตอนนี้ใครไม่มา3 วันก็เอาออกพี่หาคนที่มาดีกว่าเพราะว่าเงินมันส่งน้อยให้มันไปซ้อมแบบที่พี่จาบอกอะ
คือมันไม่ได้เกี่ยวกับ3 วันไม่3 วันหรอกต่อให้มึงหาคนใหม่มามันก็เหมือนเดิมมึงต้องหาคนที่มันอยากจะชนะอยากจะชนะกับพวกเราจริงๆอ่ะแบบว่าเอ้ยมึงก็ไปคุยกับมันก็ได้ว่าเฮ้ย ไอ้เหี้ยตอนเนี้ยคือแบบมันดิ่งยังไม่รู้จะดิ่งยังไงเลยเว้ย MKK อ่ะคือแบบมัน คือมันต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือได้แล้วอ่ะไอ้เหี้ย มันต้องอย่างนั้นเว้ยไปเปลี่ยนคนมันไม่ได้แก้ปัญหาเว้ยตอนเนี้ย ยิ่งมึงทำแบบเนี้ยมันเหมือนกับว่ายิ่งมึงแบบมึงยิ่งแบบเหมือนมึงหนีหน้าไดมอนด์เฮดเหมือนมึงหนีหน้าพวกแบบพวกเวทพวกอะไรเงี้ยเหมือนมึงไม่สู้เขาอ่ะไอ้เหี้ยเหมือนพวกมึงแบบ ยอมเขาแล้วอ่ะ แบบเออไอ้เหี้ยเข้าไปก็แพ้ไม่มาดีกว่าอะไรเงี้ยเหมือนไม่สู้แล้วอ่ะไอ้เหี้ยใจไม่สู้กันแล้วอ่ะ
อืมก็
คือเอาง่ายๆเหมือนมันตบพวกมึงจนพวกมึงจะแตกกันอ่ะเอาง่ายๆพูดตรงๆซะแบบมันชนะพวกมึงบ่อยจนพวกมึงไม่อยากจะเล่นกันน่ะ หลักๆเลยอ่ะเข้ามาก็ไม่มีกระจิตกระใจไม่รู้จะทำอะไรเล่นไปก็แพ้มึงก็ไม่อยากจะเข้ากันอ่ะก็พอเข้าใจได้อยู่เพราะฉะนั้นมึงต้องลองกัดฟันสู้ดู กูว่าพวกมึงอ่ะสู้ได้แต่พวกมึงอ่ะต้องแบบ ไอ้แค่ airdrop อ่ะไอ้แค่สองลูกอ่ะมันไม่ได้กินเวลาพวกมึงเลยแค่สองลูกเองนะเว้ย อย่างอื่นกูก็ไม่ได้ไปบังคับมึงแล้วนี่ คือเหมือนเวลาเขาชนะบ่อยๆเหมือนแก๊งเราจะแตกอ่ะแบบไอ้เชี่ยแบบหมดเรี่ยวหมดแรงหมดกำลังใจจะเล่นต่ออะไรเงี้ย